สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านหลังใหญ่นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านธัญธานีโฮมออนกรีนค่ะ นี่คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ บ้านหลังใหญ่สวยงามนะคะ หน้าบ้านเป็นสนามกอล์ฟค่ะ ลมเย็นสบายบรรยากาศดีค่ะนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ดินทั้งหมด 268 ตารางวาค่ะนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในบ้านนี้เต็มจุใจค่ะ 700 ตารางเมตรนะคะ นี่บริเวณบ้านนะคะ มีสวนจัดไว้สวยงามแล้วนะคะ แล้วก็ที่จอดรถตรงนี้นะคะ จอดรถในโรงรถได้ จอดชิดกันหน่อยเนี่ย 4 คันสบายๆค่ะ นี่บริเวณหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปในบ้านนะคะ บ้านหลังใหญ่ทีเดียวค่ะ พื้นที่ดินนะคะ 268 ตารางวาค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเดินเข้านะคะ นี่ประตูหน้าค่ะ ประตูหน้าเข้าไปนะคะ เมื่อเดินเข้าไปในบ้านเนี่ยนะคะ จุดแรกที่พบนะคะ ก็คือส่วนรับแขกค่ะ นี่คือห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกนี้ก็มีทีวี สมาร์ททีวีไว้เรียบร้อยนะคะ มองเห็นหน้าบ้าน จากชุดรับแขกนี้นะคะ ซึ่งขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นในบ้านนี้เลยนะคะ มองออกไปค่ะ นี่เป็นบ่อปลาคราฟค่ะ ปลาคราฟ 50 กว่าตัวนะคะ แล้วก็เห็นลิบๆนั้นนะคะ ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ เป็นบ้านอเนกประสงค์นะคะ ใช้สังสรรค์ปาร์ตี้นะคะ ร้องคาราโอเกะก็ได้นะคะ จากห้องรับแขกนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ เดินออกมานะคะ ส่วนด้านซ้ายของบ้านนั้นนะคะ เป็นห้องนอนค่ะ เป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าใช้เป็นห้องรับแขกก็ได้นะคะ ก็ built-in ไว้เรียบร้อยนะคะ มีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ในห้องนอนครบเลยนะคะ มี shower room นะคะ จากห้องนอนชั้นล่าง ด้านตรงข้ามนี่เป็นห้องน้ำนะคะสำหรับการรับรองแขกสำหรับการใช้ในบ้านมีที่อาบน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ชักโครกนี้นะคะ ก็เป็นแบบอัตโนมัติค่ะนะคะ หลังจากนั้นพาคุณผู้ชมเดินต่อไปค่ะ บ้านหลังใหญ่ทีเดียวนะคะ built-in สวยงามค่ะ นี่ก็เป็นจุดที่จะเข้าไปส่วนพักผ่อนในบ้านละ มองออกไปตรงนี้บ่อปลาค่ะ เขียวชอุ่มสบายตานะคะ จากส่วนนี้ เห็นตรงนั้นนะคะ เป็นห้องรับประทานอาหาร และนี่เป็นบันไดขึ้นข้างบน และนี่เป็นห้องเก็บของ ก่อนจะขึ้นข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปจุดนี้ก่อนค่ะ นี่ก็เป็นส่วนนั่งเล่นอีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับคนในบ้าน มานั่งเล่นพูดคุยกันมองออกไปข้างนอกก็เป็นสวนเขียวๆค่ะ นะคะ ในห้องนั่งเล่นนี้จุดใหญ่ก็คือมีตู้ปลาค่ะ และในตู้นี้นะคะ ปลามังกรตัวใหญ่ นี่เจ้าของบ้านก็ให้พร้อมกับบ้านด้วยนะคะ จากจุด มุมนั่งเล่นเดินออกไปตรงนี้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ นั่งได้เต็มๆเลยนะคะ 8 คนค่ะ โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ กินข้าวไปมองบรรยากาศภายนอกบ้านนะคะ นี่ค่ะ นี่คือส่วนหลังบ้าน มีเปลยวนไว้พักผ่อน แล้วก็มีสวนนะคะ จากสวนก็จะเห็นบ้านหลังเล็กอีกหลังหนึ่งนะคะ เป็นสามารถที่จะดัดแปลงใช้ได้ตามใจเลยนะคะ นี่คือส่วนหลังบ้านค่ะ นะคะ ข้างหลังบ้านนั้นนะคะ เป็นทุ่งนาเขียวชอุ่ม เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูจากข้างบนนะคะ อันนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาดูชั้นล่างให้ครบก่อนนะคะ โต๊ะอาหาร ตะพาเดินไปที่จุดนี้ค่ะ นี่เป็นจุดแพนทรีจุดเตรียมอาหารนะคะ สำหรับที่จะเตรียมมาเสิร์ฟนะคะ นี่มีตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นแบบ บานใหญ่เลยนะคะ ตู้เย็นนี้ก็ให้พร้อมกับบ้านด้วยนะคะ แล้วก็นี่เป็นจุดที่วางอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ วางเครื่องชงกาแฟ วางหม้อหุงข้าวอะไรได้ นี่จุดเตรียมอาหารแพนทรีหรือครัวฝรั่งนะคะ มองออกไปนั่นก็เป็นบริเวณ ข้างบ้านนะคะ นี่ เข้ามาเป็นครัวไทยค่ะสำหรับทำอาหารหนักๆ ช่วงนี้เป็นอ่างล้างจานนะคะ วางไว้ถูกหลักฮวงจุ้ยเลยค่ะ อ่างล้างจานอยู่ข้างหน้าต่างนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเตานะคะ มีเครื่องดูดควัน ครบค่ะ เตาแก๊ส นะคะ แล้วก็นี่เป็นเครื่องครัวนะคะ มีเตาอบ นะคะ จะอบขนมอะไรได้ทุกอย่างสบายเลยนะคะ และออกไปด้านหลังนี้นะคะ หลังจากครัวนี้ก็เป็นส่วนซักล้างค่ะ ตากผ้านะคะ นี่เป็นส่วนข้างบ้านแล้วก็มีห้องแม่บ้าน นะคะ นี่เป็นส่วนซักล้างตากผ้ารีดผ้าที่แม่บ้านเขาจะใช้ในการทำงานนะคะอันนี้เป็นส่วนข้างบ้านเห็นไหมคะ ส่วนข้างบ้านนี่คือบริเวณกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ สบายค่ะ นี่ส่วนข้างบ้านนี้นะคะ ก็จะเจอห้องแม่บ้าน นะคะ นี่ห้องน้ำแม่บ้านค่ะ แล้วก็นี่ห้องนอนแม่บ้าน คือทำไว้อย่างดีแม่บ้านเรานี่อยู่สบาย แล้วก็เชื่อมต่อกับส่วนโรงรถนะคะ ที่เป็นส่วนข้างบ้าน คือเป็นบ้านที่ เจ้าของอ่ะ ใส่ใจรายละเอียดนะคะ ตกแต่งไว้ทั้งความสวยงามแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยด้วยค่ะ ชมข้างล่างแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะพาคุณผู้ชมขึ้นไปชั้น2บ้างนะคะ ชั้น2นี้นะคะ ดูบันไดค่ะ บันไดไม้สักค่ะ ไม้สักแท้อย่างดีนะคะ สวยงามค่ะ นี่ ด้านบนนะคะ เราค่อยๆขึ้นบันไดไป นี่คือโถงต้อนรับนะคะ ของชั้น2ค่ะ พอขึ้นชั้น2แล้วนะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้มีห้องนอน3ห้อง ด้านขวามือจะเป็นส่วนที่ ครอบครัวมานั่งเล่นพักผ่อนกันนะคะ ส่วนพักผ่อนนี้นะคะ มองออกไปนี่คือเขียวค่ะ เขียวชอุ่มนะคะ แล้วก็ นี่มองไปไกลๆทุ่งนา แล้วก็จะเห็นบ้านหลังเล็กอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็บ่อปลาคาร์ฟค่ะ สวยงามมากปลาคาร์ฟ50 กว่าตัวนะคะ นี่แถมไปพร้อมบ้านเลยนะคะ คือหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ทุกอย่างครบค่ะ นี่ ทีวีนี่ก็เป็นสมาร์ททีวีนะคะ แถมไปด้วยค่ะ ยี่ห้อซัมซุงนะคะ เอาละค่ะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปดูห้องนอนเล็ก 3 ห้องก่อนนะคะ และหลังจากนั้นถึงจะพาไปดู Master Bedroom ค่ะ นี่เป็นห้องนอนเล็ก ซึ่ง เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะเขามีลูก2คน เพราะฉะนั้นห้องนี้เนี่ยก็เลยเตรียมไว้สำหรับเป็นห้องรับแขกนะคะ มีทุกอย่างครบค่ะเฟอร์นิเจอร์ built-in เตียงตู้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำ ครบทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้เนี่ยห้องนี้ไม่มีคนอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามีลูก3คนนี้พอดีเลยค่ะ จากห้องนอนห้องที่1นะคะ ก็ไปถึงห้องนอนอีกห้องหนึ่ง อันนี้เป็นห้องลูกชายค่ะ ห้องลูกชายก็จะเห็นว่า มีระเบียงออกไปด้านนอกด้วยนะคะ ระเบียงมองออกไปก็คือนี่ค่ะ ทุ่งนาเขียวลมพัดเย็นสบายและนี่เป็น ห้องนอนลูกชายนะคะ มีห้องแต่งตัว built-in closet นะคะ แล้วก็ห้องน้ำ นะคะ ห้องน้ำเปิดเข้าไป นี่ค่ะ นะคะหลังจากห้องนอน2ของชั้นบนนี้นะคะ ไปดูอีกห้องนอนหนึ่งค่ะ นี่ปกติทุกวันนี้นะคะ เป็นห้องนอนของลูกคนเล็ก นะคะ มีเตียงแล้วก็ ตู้เสื้อผ้านะคะ และห้องน้ำ คือเขาตกแต่งแบบว่า ใส่ใจรายละเอียดและประโยชน์ใช้สอยสุขภัณฑ์ใช้ของดีทุกชิ้น ห้องนอนลูกคนเล็กก็มีระเบียงเหมือนกันค่ะ มองออกไป เขียว สบายตาค่ะ ข้างบนนี้นะคะ 3 ห้องนอนครบละ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู Master Bedroom นะคะ ห้องนอนใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่ อันนี้เป็น chandelier กลางบ้านนะคะ เป็น double volume สวยงามมาก นี่เป็นส่วนนั่งเล่นพร้อมหน้าพร้อมตากัน ทีนี้จะพาไปเข้า Master Bedroom ค่ะ ใหญ่มากนะคะ เหมือนเป็นเพนท์เฮาส์ห้องหนึ่งเลย เข้ามาก็จะเป็นส่วนที่นั่งดูทีวีคุยกัน สามีภรรยาหรือว่าลูกๆก็มานั่งคุยกันได้ตรงนี้ นะคะ นี่ทีวีสมาร์ททีวี ฝั่งขวามือนี้เป็นห้องแต่งตัว นะคะ ห้องแต่งตัวนะคะ walk in closet ใหญ่มาก นี่ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำใน master bedroom เป็น his and her นะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ shower นะคะ ออกไปจาก ตู้เสื้อผ้านะคะ walk in closet แล้วก็ห้องน้ำใน master bedroom นะคะ ก็เดินเข้ามาตรงนี้ เดินเข้ามาตรงนี้ ก่อนนะคะ พาไป ส่วนที่เป็น เตียงนอนค่ะ ส่วนที่เป็นเตียงนอนเนี่ยนะคะสองฝั่ง มีทั้งมองออกไปเห็นบ่อปลาของบ้าน นะคะ หรือจะมองอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นหน้าบ้านค่ะ นะคะ Master Bedroom เนี่ยมีระเบียงแล้วก็มองออกไปเป็นหน้าบ้าน เห็นไหมคะ จาก Master Bedroom นะคะ ต้องพาไปเดินออกไป เลี้ยวซ้าย ผ่านชุดนั่งเล่น แล้วก็ทีวีสมาร์ททีวี ส่วนนี้ค่ะ นะคะ ก็เป็นระเบียงของ Master Bedroom แล้วก็มองออกไปหน้าบ้านและ ห้องทำงานของคุณพ่อบ้านค่ะ มีโต๊ะทำงานนะคะ ตั้งโต๊ะทำงานตรงนี้ ถ้าคุณพ่อบ้านนั่งทำงานตรงนี้ ก็จะมองเห็นหน้าบ้านเห็นไหมคะ ข้างหน้านั้นเห็นอยู่ลิบๆนั่นคือสนามกอล์ฟนะคะ และ ห้องพระค่ะ อยู่ใน Master Bedroom นะคะ อยู่ที่ห้องทำงานเลยค่ะ คือบ้านหลังนี้นะคะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ต้องการการพักผ่อนจริงๆนะคะ อยู่ได้สบายเลยนะคะ ห้องนอนหลักๆก็คือ 5 ห้องนอนนะคะ นี่คือ Master Bedroom เป็นเพนท์เฮาส์เลยนะคะ แล้วก็มีแอร์ 4 ทิศทางนะคะ แอร์ 4 ทิศทางนี้มี 6 ตัว แล้วก็มีแอร์ติดเพดานด้วยนะคะ พื้นที่ดินทั้งหมด 268 ตารางวาค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอย 700 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ ที่ตั้งของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในจุดที่ดีเลยค่ะ ที่ตั้งของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในธัญธานีโฮมออนกรีนนะคะ พื้นที่นี้คือว่า มีประโยชน์ใช้สอยทั้งหลังนะคะ อยู่กันได้แบบครอบครัวใหญ่นะคะ สรุปแบบนี้นะคะ 5 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนข้างล่าง 1 ห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำที่ใช้สำหรับในบ้านนะคะ แล้วก็ห้องนอนข้างบนนั้น 4 ห้องนอนนะคะ 4 ห้องนอนนี้มี master bedroom 1 ห้องนอนนะคะทำเลที่ตั้งของที่นี่นะคะ เหมาะทีเดียวค่ะนะคะสำหรับคนที่อยากจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ จุดนี้นะคะอยู่ห่างจากสถานีคูคตเพียงแค่ 10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ขับรถสถานี BTS คูคตนะคะ ซึ่งจะมาถึงตรงนี้เนี่ยภายในปี 2563 นี่ตาพาออกมาหน้าบ้าน มองไปตรงนั้นนะคะ คือสนามกอล์ฟนะคะ และนี่คือบริเวณบ้านนะคะ คือใช้รถไฟฟ้า BTS ได้สบายเลยทีเดียวนะคะ ส่วนถ้าเกิดขับรถนะคะ ก็ใช้ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ขึ้นทางด่วนนะคะ จะไปบางแสนไปชลบุรีนะคะ ไปสายเหนือสายตะวันออกสบายค่ะ นี่เป็นบ้านสำหรับการพักผ่อนจริงๆเลยนะคะ เขียวชอุ่มแล้วก็เจ้าของบ้านนี้ใส่ใจรายละเอียด ตกแต่งไว้นะคะ สวยงามและมีประโยชน์ใช้สอยมากเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวต้าจะลงราคาไว้นะคะ แล้วก็ติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้นี้เลยนะคะ ทั้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ หมู่บ้านสวยๆค่ะสำหรับคนที่อยากจะมีชีวิตที่มีความสุขและก็สงบค่ะ